ผมชื่อ Andre Nilsen นะครับ ชื่อไทยก็ชื่ออดิตนิลเซนนะครับ เป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ครับ มาอยู่เมืองไทยมา5 ปีแล้วครับ
อืมส่วนงานละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยปะครับ
ใช่ครับ เป็นเรื่องแรกครับผม ก็ตื่นเต้นอยู่ครับไม่เคยเล่น ก็ส่วนมากก็เล่นแค่โฆษณาอย่างเดียวครับ
โฆษณาที่ผ่านมา
ก็ ซอส FNN แล้วก็นิเวียครับผมล่าสุด
อืมครับผมตอนนี้อังเดเรียนหรือว่าจบแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เรียนอยู่ครับ เรียนที่ Bangkok School of Management ตรงชิดลมอะครับ
อืมครับผมแล้วผลงานเห็นว่ามี MV ด้วยที่เคยผ่านมาเยอะแยะมากมายมี
อ๋อเคยครับ
MV ตัวไหนบ้างครับที่ดังๆสร้างชื่อเสียง
อ๋อ ก็ของอะไรนะ หลักซ้ำเศร้าเหรอจำใช่พริกไทยใช่
อ๋อของพริกไทยจากสามเจ้า
ก
อืม็
ใช่ล่าสุดละ
แล้วมาเล่นละครเรื่องนี้ได้อย่างไร
ก็พี่แหม่มมาชวนมาเล่นนะครับ เล่นเป็นครูเอครับ
อืม
พอเขาเห็นว่าเออเล่นพูดไทยยังไม่ชัด ก็เลยเอา ให้ผมมาเล่นเพราะว่าผมพูดไทยยังไม่ชัดอยู่แล้วก็
คือว่าตรง character
ใช่ครับ
อืมมาเรื่องนี้มาเล่นคู่มาเล่นกับพี่จินตลาคุณลาภด้วยรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกดีอะครับ
ส่วน ส่วนตัวรู้จักกับพี่จิน
ไม่รู้จักอะครับ ก็ไม่รู้จัก ที่ผมรู้จักก็คือติ๊กตักอะครับ
ใครนะครับ
ติ๊กตักก็
อ๋อติดตาม
ใช่ครับคนอื่นก็ไม่ได้รู้จักอะครับ
อืมแต่ก็คือมารู้จักกันในเรื่องนี้
ใช่ครับ
ครับผมนิสัยส่วนตัวอังเดร์เป็นคนยังไงบ้างครับ
เป็นคนสนุกอะครับก็เป็นยังไงสบายๆครับ ชอบสนุกสนาน
วันว่างๆอังเดร์ทำอะไรบ้าง กิจกรรมยามว่าง
ว่างๆก็ว่างๆก็ชอบไปดูหนัง ไปออกกำลังกายบ้างถ้ามีเวลา
อืม
แล้วก็ชอบไปต่างจังหวัดเที่ยวอะไรเงี้ย
อืม หนังเรื่องโปรดมีไหมครับหนังโปรดที่เราชอบมาก
โปรด
นะฮะที่เราชื่นชอบมากที่สุดเคยมา
มันที่ ฝรั่งหรือไทยอะ
ได้หมดครับ
ได้หมด เออก็ชอบ ไม่มีอะดูไปเรื่อยๆครับแต่ว่ามีละครไทยที่ชอบเรื่องแรก
อ่าเรื่องอะไร
ไม่รู้ว่าชอบอะไรทำไมแต่ว่าชอบเมียหลวง
อ๋อชอบเมียหลวง
ใช่ไม่รู้ทำไม
<laughs> ชอบคุณอ้ำพัชราภาหรือเปล่า
เออชอบชอบทุกคนอะที่เล่นนะครับ
อืม
ก็ดูก็เออต้องดูนะทุกวันจันทร์กับวันอังคารก็ต้องดู ไม่รู้เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ชอบดูละครไทยอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เออ